สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเชอรี่ เข็มอัปสรออกจากป่ากลับมารับละครครั้งแรกในรอบ 8 ปีนักแสดงหน้าหวานเชอรี่ เข็มอัปสร สิริสุขะหวนคืนจออีกครั้งเล่นละครหลังหายไป 8 ปีเจ้าตัวเผยต้องทำการบ้านทำเวิร์กช็อปและเคาะสนิมอย่างหนักกับผลงานแรกในละครเรื่องลมเล่นไฟโดยเจ้าตัวเผยว่าหายไปนานเลยขอทำเวิร์กช็อปก่อนเพราะ 8 ปีที่หายไปไม่ได้ทำการแสดงเลยทั้งคำพูด dialogue อารมณ์ต่างๆของเรายังโอเคไหมก็เลยขอไปเวิร์กช็อปก่อนรู้สึกสนุกมากยุคสมัยเปลี่ยนไปยอมรับมีความกังวลเหมือนกันที่หายไปก็มีคิดถึงบรรยากาศกองถ่ายเพื่อนนักแสดงอยู่เหมือนกันและที่รับเล่นเรื่องนี้เพราะรู้สึกเหมือนเห็นตัวเองแล้วบทเป็นหมอผ่าตัดซึ่งตัวเองอยากเล่นเป็นคุณหมอส่วนเรื่องหัวใจตอนนี้ยังไม่มีใครมีหนุ่มๆมาจีบอยู่ในขั้นตอนคัดเลือกอยู่ชอบคนที่เคารพตัวเองเคารพคนอื่นและยอมรับได้
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก thaidara.info
ขอบคุณครับ